สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับวิชาการพัฒนาคุณภาพชีวิต ครั้งนี้เป็นบทที่ 11 นะคะ เรื่องปัญหาพฤติกรรมทางเพศ ค่ะ ในบทเรียนนี้นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับปัญหาพฤติกรรมทางเพศนะคะ เรามาดูในหัวข้อแรกก็คือ เรื่องปัญหาของพฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นนะคะเป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากทั้งทางร่างกายและก็จิตใจ รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงทางเพศนะคะ วัยรุ่นจะเริ่มให้ความสนใจต่อเพศตรงข้าม เริ่มมีความรู้สึกทางเพศนะคะ ประกอบด้วยกับเป็นวัยที่มีความอยากรู้ อยากทดลอง มีการแสดงออกทางอารมณ์ที่รุนแรงนะคะ และอาจยังมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนักในเรื่องเพศนะคะ รวมทั้งสภาพแวดล้อมในปัจจุบัน ที่มีปัจจัยและสถานการณ์ที่ยั่วยุ ชักนำให้วัยรุ่นมีพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสมได้ง่ายนะคะ และอาจนำมาซึ่งการมีเพศสัมพันธ์ และการตั้งครรภ์โดยไม่ตั้งใจนะคะ ที่จะทำให้เกิดปัญหาอื่นๆตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็น โรคเอดส์นะคะ หรือตัววัยรุ่นเองถูกพักการเรียน หรืออาจจะฆ่าตัวตาย เกิดการทำแท้งผิดกฎหมาย เกิดปัญหาทอดทิ้งเด็กนะคะ เป็นต้น วัยรุ่นจึงควรมีการแสดงออกทางเพศที่เหมาะสมนะคะ รู้จักหลีกเลี่ยงและป้องกันตนเองจากปัจจัยและสถานการณ์เสี่ยง ที่จะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ แล้วก็การตั้งครรภ์โดยไม่พึงประสงค์นะคะ เพื่อที่จะได้มีชีวิต สดใส ในช่วงวัยรุ่น และเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่อย่างมีความสุขนะคะ
หนูอยากเป็นหมอค่ะ อยากเรียนสูงๆค่ะ อยากจบด็อกเตอร์ อยากมีเงินเก็บเยอะๆ อยากมีเสื้อผ้าสวยๆใส่ค่ะ มีบ้านหลังใหญ่ๆ มีรถหรูๆขับ ทำให้พ่อแม่ภูมิใจค่ะ แต่ว่า หนูท้องค่ะ
ชีวิตจริง ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ Stop Teen Mom หยุดการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
ต่อมาเรามาดูพฤติกรรมทางเพศในวัยรุ่นชายที่เป็นปัญหานะคะ ก็อาจจะมาจากการอ่านการ์ตูนลามกและเสพสื่อสิ่งลามก เช่น วิดีโอ หรือหนังโป๊ออนไลน์เป็นต้นนะคะ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับเพศ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะสื่อลามกเหล่านี้มักจะแสดงพฤติกรรมทางเพศที่ผิดไปจากความเป็นจริงเพื่อที่จะดึงดูดความสนใจนะคะ ในการดูสื่อลามกอาจทำให้ขาดความยับยั้งชั่งใจนะคะ เกิดปัญหาไปหลอกลวงหรือข่มขืนผู้อื่นนะคะ หากได้ดูสื่อลามกพวกนี้เป็นประจำอาจจะทำให้มีพฤติกรรมทางเพศที่ผิดปกติได้นะคะ ต่อไปก็คือการทดลองมีเพศสัมพันธ์กับเพศตรงข้าม โดยอาจจะเป็นเพื่อนหญิงคู่รักหรือขายบริการหรือหญิงขายบริการทางเพศนะคะ อาจจะทำให้ติดโรคทางเพศสัมพันธ์อื่นๆได้หากไม่ใช้ถุงยางอนามัยนะคะ หรืออาจจะทำให้ฝ่ายหญิงเสียหาย อาจเกิดปัญหาต่างๆตามมา อย่างเช่นตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์นี้นะคะ ต่อไปเป็นการสัมสอนทางเพศโดยมีการสัมพันธ์กับผู้หญิงหลายๆคน และจะมีความเสี่ยงสูงต่อการติดโรคเอดส์และโรคเพศสัมพันธ์ หากไม่ใช้ถุงยางอนามัยนะคะ โดยเฉพาะถ้าหากมีการดื่มสุราด้วยนะคะ อาจจะทำให้มึนเมาแล้วไม่ขาดสติ เปอร์เซ็นต์ในการที่ใช้ถุงยางอนามัยก็อาจจะลดน้อยลงนะคะ และปัญหาต่างๆก็อาจจะเกิดขึ้นมากขึ้น นอกจากปัญหาพฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่นชายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพฤติกรรมทางเพศในวัยรุ่นหญิงนะคะ ก็คือวัยรุ่นหญิงก็อาจจะแต่งตัวเป็นที่ดึงดูดความสนใจของเพศตรงข้าม โดยไม่ได้คำนึงถึงความเหมาะสมและก็ความปลอดภัยของตัวเองนะคะ แล้วก็การยอมมีเพศสัมพันธ์กับคู่รัก เพราะว่าคิดว่าถ้าเรายอมมีเพศสัมพันธ์กับคู่รักแล้วความสัมพันธ์ของเรานั้นจะมั่นคงนะคะ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะคะ ต่อไปการมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นได้ง่ายนะคะ หากเคยมีเพศสัมพันธ์มาแล้ว พบว่าผู้หญิงที่เคยมีเพศสัมพันธ์กับคนรักไปแล้ว มักจะยอมมีเพศสัมพันธ์กับคนรักคนต่อมา หรือเพื่อเหตุผลอื่นๆนะคะ อย่างเช่น เพื่อแลกกับเงิน เพื่อที่จะมาซื้อของราคาแพงหรือของที่ตนเองต้องการนะคะ ยิ่งจะทำให้เสี่ยงต่อการติดโรคทางเพศสัมพันธ์หรือการตั้งครรภ์ก็ได้นะคะ
มิน เสาร์อาทิตย์นี้ว่างวะไปทะเลกัน ไม่อ่ะ มินไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
อืม ก็ได้ คิดให้ดีพอได้ก็ไปมีใหม่
รู้ว่าท้องก็ชิ่ง พี่พิสูจน์มาแล้ว
แป๊บเดียวเบื่อก็เลิก
แล้วก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เพศสัมพันธ์ใช้พิสูจน์ความรักไม่ได้
ต่อมาเรามาดูแนวทางการแก้ไขปัญหาอันเกิดจากพฤติกรรมทางเพศนะคะจากอดีตจนถึงปัจจุบัน คือวัยรุ่นต้อง เรียนรู้ ถึงความคิดต่างกันของในเพศหญิงและก็เพศชายนะคะ ผู้ชายมีเพศสัมพันธ์ได้โดยไม่มีความรักนะคะ <coughs> ขณะที่ผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์ได้เพราะว่าความรัก ผู้ชายมองการมีเพศสัมพันธ์ว่าเป็นการหาความสุขร่วมกันและไม่ต้องผูกมัดนะคะขณะที่ผู้หญิงเมื่อมีเพศสัมพันธ์กับชายใดนะคะจะต้องการมีความผูกพันกับชายคนนั้นหลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้ว ผู้ชายไม่ได้คิดว่าจะต้องมีความผูกพันอะไรต่อไปขณะที่ผู้หญิงคิดว่าเมื่อมีเพศสัมพันธ์กันแล้วเธอจะต้องมีความผูกพันชีวิตเขา จึงเรียกความรับผิดชอบจากผู้ชายนะคะความตระหนักถึงความแตกต่างระหว่างหญิงและชายนะคะจะเป็นการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่คาดคิด ซึ่งจะนำปัญหาต่างๆมากมายที่ยากแก่การแก้ไขนะคะ ต่อไปวัยรุ่นชายควรคิดเสมอว่าวัยรุ่นหญิงเป็นเพศเดียวกับแม่พี่น้องควรช่วยเหลือและก็ให้เกียรติ เพศหญิงนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการถูกเนื้อต้องตัวเพราะอาจจะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ก็ได้ หลีกเลี่ยงการไปค้างคืนร่วมกันเป็นหมู่คณะหรือตามลำพังโดยไม่มีผู้ใหญ่คอยดูแล หลีกเลี่ยงการอยู่ด้วยกันตามลำพังในที่ลับตาคน หลีกเลี่ยงการไปในสถานที่เปลี่ยวโรงแรมและสถานบันเทิงทุกรูปแบบ หลีกเลี่ยงการมีนัดกับเพศตรงข้ามในยามวิกาล หลีกเลี่ยงการดื่มเหล้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดทุกชนิด วัยรุ่นหญิงควรแต่งกายเรียบร้อยและมิดชิดไม่ควรแต่งกายในลักษณะที่ยั่วยุให้ผู้พบเห็นเกิดอารมณ์ทางเพศ หลีกเลี่ยงการคบเพื่อนหรือออกเที่ยวกับเพื่อนต่างเพศที่ไม่รู้จักดีพอ ควรหลีกเลี่ยงการออกเที่ยวหรือเดินทางในยามวิกาลหรือเดินทางไปในที่เปลี่ยวนะคะ วัยรุ่นชายหญิงควรวางตัวต่อกันอย่างสุภาพให้เกียรติซึ่งกันและกันและไม่ควรมีการล่วงเกินทางเพศหรือวางตัวสนิทสนมใกล้ชิดกันจนเกินควรนะคะ ค่ะต่อมานะคะเรามาดูค่านิยมทางเพศที่เหมาะสมกับสังคมและวัฒนธรรมไทยนะคะ เด็กและเยาวชนถือเป็นกำลังสำคัญต่อการพัฒนาประเทศในอนาคตแต่ในสภาพสังคมไทยปัจจุบันนะคะ มีหลากหลายปัญหา มีปัญหาหลายด้านที่ส่งผลกระทบที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่อการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของเด็กและเยาวชนไทย พฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่นในปัจจุบันนี้ออกนอกกรอบดั้งเดิมมากขึ้นทุกที เช่นการเลือกคู่ครอง การถือเอาความรักเป็นสำคัญ การคบเพื่อนต่างเพศเป็นไปอย่างอิสระเสรี เพราะเห็นว่าไม่ใช่เรื่องน่าละอาย หญิงสาวให้ความสำคัญในการครองตัวเป็นหญิงพรหมจรรย์ถึงวันแต่งงานน้อยลง ประกอบกับความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องในเรื่องเพศ ทำให้วัยรุ่นมีพฤติกรรมทางเพศที่ไม่ถูกต้องเหมาะสม เช่นการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร การเบี่ยงเบนทางเพศ เช่นการรักร่วมเพศเป็นต้น และอาจเกิดปัญหาต่างๆตามมา เช่นการเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์และปัญหาการทำแท้ง ทีนี้เรามาดูค่านิยมที่เหมาะสมกับสังคมและวัฒนธรรมไทยนะคะ ก็คือค่านิยมรักนวลสงวนตัว เรื่องการปฏิบัติตนของเพศหญิงที่ว่าการรักนวลสงวนตัวนั้น เป็นสิ่งที่ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาแต่โบราณ ซึ่งในปัจจุบันค่านิยมนี้ยังใช้ได้ดีอยู่ เพราะช่วยป้องกันภัยทางเพศได้ การปฏิบัติตนเพื่อรักนวลสงวนตัวนั้น ไม่ใช่ว่าตัดความสัมพันธ์ในการคบหาสมาคมกับเพื่อนชายโดยสิ้นเชิง แต่จะเน้นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน เช่น วัยรุ่นหญิงไม่ควรเปิดโอกาสให้เพื่อนชายได้ใกล้ชิดมากจนเกินขอบเขต โดยปล่อยให้จับมือถือแขน โอบกอด ซึ่งการปฏิบัติเช่นนี้สังคมจะมองคุณค่าในตัวเพศหญิงลดลง ดังนั้นผู้หญิงควรไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนที่จะแสดงพฤติกรรมเหล่านี้ เพราะการวางตัวให้เหมาะสมกับวัยเป็นที่ชื่นชมของสังคมมากกว่า ต่อไปเป็นค่านิยมการให้เกียรติและการวางตัว การให้เกียรติซึ่งกันและกันและการวางตัวที่เหมาะสมทางเพศ เป็นเรื่องที่วัยรุ่นควรศึกษาเรียนรู้ และนำมาปฏิบัติทั้งต่อเพื่อนเพศเดียวกันและเพศตรงข้าม เพราะสิ่งที่สามารถยึดเหนี่ยวน้ำใจระหว่างเพื่อนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น คือการให้เกียรติและการวางตัวที่ดี ในทั้งวัยรุ่นหญิงและวัยรุ่นชายต้องแสดงออกต่อกันด้วยความจริงใจ เช่น วัยรุ่นชายควรใช้คำพูดที่สุภาพไม่ควรก้าวร้าว หรือดูหมิ่นศักดิ์ศรีของเพื่อนหญิง ควรแสดงความห่วงใยในสวัสดิภาพและความปลอดภัยของเพื่อนหญิง ไม่ฉวยโอกาสใกล้ชิดเพื่อนหญิงเพื่อจับมือถือแขน หรือลวนลามให้เกิดความเสียหาย ต้องวางตัวในฐานะเพื่อนให้เพื่อนหญิงไว้ใจ อุ่นใจ ส่วนวัยรุ่นหญิงควรให้เกียรติเพื่อนชายเช่นกัน เช่น ใช้คำพูดที่สุภาพเรียบร้อย แสดงความมีน้ำใจ ไม่แต่งกายล่อแหลมเพื่อยั่วยวนเพื่อนชายด้วยการนุ่งน้อยห่มน้อย ปฏิเสธการไปไหนด้วยกัน2ต่อ2กับเพื่อนชาย ที่จะเป็นเหตุให้ตนเองไม่ปลอดภัยเป็นต้น ต่อไปนะคะเป็นค่านิยมการสร้างคุณค่าความดีงามในจิตใจ ความดีงามในจิตใจเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเพราะว่าเป็นสิ่งที่บุคคลทั่วไปในสังคมยอมรับวัยรุ่นในฐานะที่เป็นวัยกำลังเจริญเติบโตทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ เพื่อพัฒนาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพในอนาคต ควรสร้างโอกาสอันดีในการเรียนรู้ฝึกอบรมตัวเองทั้งในด้านจิตใจ ให้เจริญพัฒนาอย่างมีคุณค่าจนเป็นที่ยอมรับของสังคม
เมย์ ให้เราไปส่งที่บ้านนะ
อืม
ไม่มีคนอยู่บ้านเหรอ
อืม พ่อแม่เราไปต่างจังหวัดอะ
งั้น ล็อกบ้านดีๆนะ
โชคดีนะ
ต่อไปนะคะเรามาดูขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยเฉพาะค่านิยมในเรื่องเพศนะคะ จะมีทั้งจุดเด่นและจุดด้อยนะคะดังนี้ ใน ค่านิยมทางเพศที่เป็นจุดด้อยของสังคมนะคะได้แก่ การไม่เผยแพร่ความจริงในเรื่องเพศหรือการไม่ให้ความรู้ในเรื่องเพศแก่บุตรหลานโดยคิดว่าเป็นเรื่องหยาบคายหรือน่าอายนะคะ การยกย่องให้เพศชายเป็นใหญ่กว่าเพศหญิง การมีเพศสัมพันธ์ก่อนสมรสโดยถือว่าเพศชายไม่ผิดนะคะ ค่านิยมเหล่านี้ทำให้บุคคลในสังคมมีทัศนคติที่ไม่ถูกต้อง รวมทั้งมีพฤติกรรมทางเพศที่ไม่ถูกต้อง เช่น การเอาเปรียบเพศตรงข้ามเมื่อมีโอกาส ความไม่เสมอภาคระหว่างเพศ การดูถูกเพศตรงข้าม อันเป็นผลต่อความรักความผูกพัน ความสงบสุขในครอบครัวและสังคมโดยรวม ต่อไปนะคะ เป็นค่านิยมทางเพศที่เป็นจุดเด่นของสังคมไทย ก็คือ หญิงไทยมักจะรักนวลสงวนตัว ชายไทยไม่ควรสัมสอนทางเพศ เพราะอาจทำให้เกิดการติดโรคทางเพศสัมพันธ์ ชายไทยมีความรับผิดชอบต่อเพศหญิงไม่หลอกลวงไม่ข่มเหงน้ำใจ ชายไทยมีความรับผิดชอบต่อครอบครัว วัยรุ่นในปัจจุบันนะคะควรมีเจตคติที่ดีว่า ทั้งสองเพศมีความเท่าเทียมกัน การสร้างสรรค์สังคมจึงจะเกิดขึ้น ค่านิยมดังกล่าวเป็นสิ่งที่ดีและยังใช้ได้ในสังคมปัจจุบัน วัยรุ่นจึงควรรักษาค่านิยมที่ดีไว้เพื่อป้องกันปัญหาที่จะตามมา เช่นปัญหาครอบครัวแตกแยก เกิดโรคทางเพศสัมพันธ์ การตั้งครรภ์นอกสมรส การค้าประเวณี การสัมสอนทางเพศเป็นต้น ต่อไปเป็นหลักในการเลือกคู่ครองตลอดจนการคบหาเพื่อนนะคะ มักมีความรักเป็นพื้นฐาน เพราะความรักเป็นการแสดงความรู้สึกถึงความผูกพัน ความหวงแหน ความห่วงใย จึงมีความรักใคร่ในคู่ครองที่เราเลือก และควรเลือกคู่ครองที่เรารักนะคะ แล้วก็มีสภาวะด้านต่างๆเหมาะสม อย่างเช่น เหมาะสมทั้งในด้านอายุ วุฒิภาวะทางอารมณ์ ระดับเศรษฐกิจ ระดับสติปัญญานะคะ จากที่กล่าวมานะคะ จะเห็นได้ว่าปัญหาพฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่นไทยมีมาอย่างยาวนาน และดูจะเพิ่มปัญหาจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะสะท้อนให้เห็นว่าแนวทางการแก้ไขปัญหา ที่มีมาในอดีตไม่สามารถรองรับหรือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างเป็นรูปธรรม แต่ไม่ได้หมายความว่าคำสอนแนวคิด ความเชื่อต่างๆ เกี่ยวกับการวางตัวของเยาวชนจะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถใช้การได้เลย แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนก็ย่อมจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์จริงมากยิ่งขึ้น ปัญหาอันเกิดเนื่องมาจากพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสม อันเนื่องมาจากการขาดซึ่งประสบการณ์ ความรู้ความเข้าใจ การเห็นคุณค่าในตัวเองสามารถป้องกันได้ โดยคนที่จะป้องกัน และแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยแท้แล้วก็คือตัวเราเอง ถ้าหากเราใช้สติปัญญา มีความรู้ มีความเข้าใจถูกต้องเหมาะสมแล้วนั้น เราจะสามารถดำรงชีวิตให้ผ่านพ้นไปสู่อนาคตที่เหมาะสม และเป็นที่ยอมรับของสังคม อีกทั้งพร้อมที่จะเข้าใจผู้อื่นที่ประสบปัญหา อันเนื่องมาจากพฤติกรรมทางเพศที่ผิดพลาดอีกด้วย